ค่ะกินข้าวค่ะ FC กินมาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อถอดออกก่อนจานจานว่าเฮอคือยายสมควร
โอ้ที่ทุกคนปังปังพี่ฮาเลยบอกว่า
อหย่าง
แก้ว
ป่าอันสวายใหญ่เนี่ย
อืม
พี่ฮาปังปังหน่อยปั่นไก่แล้วเนาะ
อืม
ไอ้หนูหิวแล้ว
มันหิวเท่ให้กิน
หิวอาหารอันอื่นนอกจากอาหารเม็ด
จะเห็นแล้วบอกเห็นแล้ว
ไม่เดียวกันยากกัน
อืม
ญาติบ่เขาสะเขาพากันซะเล่นแล้ว
เขาพากันตะเล่นแล้วมามาค่ะกินข้าวถ้าช้าหมดอดนะปลาสวายหายากนะ
ปีหนึ่งเราอาจจะกินครั้งเดียวก่อน
อืม มันแพง
อันนี้ตลาดกาแฟ
ข้าวค่ะทุกคน มีแกงเห็ดละโงกด้วยเด้อ
ก็คือเอาไปหาพี่แตงนะดู
อืม
เออ เห็ดละโงก
แล้วว่าโอ้ยเห็นเนี่ยกินแกงเห็ดละโง่โอ้ยเราว่าอันที่ว่าอยากได้ก็เพราะว่า
อืม มันอันนั้น ใจกินข้าวอ่ะ
อืม
มันมาอัพโหลดคลิป
ในกระต่ายกันคืน
สวัสดี FC ครับผมปาดปวดพวกบักม่วงบักแตง
อะไร
อิหยังนี่กองเขาส่งมาให้หรือว่าเขาสิส่งให้เขา
กองเฮาซื้อกองเฮาซื้อ
กองเขาซื้อเนาะ
อืม
เอามาแกะเล่น
มาแกเหรียญ
มันงานไม่ทันกัน
อันนี้มี
มันทำให้กินข้าวแล้ว
ยอด
วันนี้นาแต่กลัวไม่ทันนะ
สั่ง
กินข้าวเลย
อืมอืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็นมันหน่อยขั้นเขียวมึงหนีไปไกลๆกูปวดเขียว วันนี้มีออเดอร์ส่งตะกร้าหวายนะครับผม ตะกร้าหวายไว้แท้วันนี้มีออเดอร์กี่กล่องเนี่ย โอ้หลายกล่องอยู่เด้อนี่
สี่จ้า ยังไม่ได้แพ็คอีกกล่องยัง
หลายกล่องอยู่
สองใบ มันตากอยู่
เออมีหลายกล่องอยู่ อ่าพี่น้องเอ้ยง่วงง่วงนี่แต่ปลามันแดงเต็มรถ
ก็ดีว่าพ่อหรือป้าเลย
นึกว่าอีหยัง
ไปต่อเอาอันนี้เป็น
เออ
พอเดี๋ยว
ใช่กันได้
ก็เดี๋ยวว่าพออันก็เดี๋ยวว่าปานมันจะแบบ
อ่า อันนี้เพิ่งทาสี
กำลังจะยินป๊
นี่นะครับ
ดมีขับแมคโคร
อันนี้เป็นไวแทนะครับเป็นไวแท
อีหยังก็กำลังสวดอัน
อีจืด
กำลังสวดอีหยังก็
สารพัน
เออกำลังท้องสารพันอยู่
นี่เป็นไวแทไว
เห็นหอดแมคโคร
ตรงนี้ก็จะ
เฮ็ดเพาะก็เลยมาเลย
น่าจะยังอยู่เป็นอยู่ที่ไหน
อืม
มันขอห้องดูน้ำทีหลาย
อืม
เขาเอาเอามาเอามาโค
อยู่สำนักงานเท่าน่ะให้หลาย
อันนี้ก็เลย
อืมมันออกอะเฮ็ดตกเนาะ
ไม่เห็นตกว่ะ
เออมาเห็บตก
และ
ตกตายห้อง
นี่เคลือบนะครับเคลือบ
มีมีแม่มาเห็บ
มันมีมันมีออยอยู่แต่รถคอยบ่
เออ เพิ่งได้มองเลยได้มาเห็บตกแล้วก็
อืม
มองเลยมันมีต้นอันนั้นน่ะ
มีหลายใบอยู่
มันมัน
ถ้าก็คือก่อนเด่นแล้วไปวานเดี๋ยวเพาะ
ต้นจีต้นห้าง
ฟิว
ตลาดแท้นะเสริมว่ามองใดมีบางเห็บตกหลายอันมันสิมีเห็ดพอหลายนะเสริมว่าให้ซื้อน้ำแข็งจากกรเดชไปอัน
ทาข้างบนข้างใน ดูด้านใน เปิดระบอลกระตาเบิดบ่
ว่า
นั่งแล้ว
ยัง
หรือยังเดี๋ยวดูดูข้างใน
ถุงมันเอาเกือบไปใส่
มาทานมาทางนี้น้ำน้ำเวลาคราวนี้แปลง
แล้วต้อง
อยากกินไข่มันบ่ใหญ่
ตีนมัน
เออ เขาว่าอยู่ใส่ก็เบื่อเบื่อเห็ดน่ะ
อยู่ใจกระเบื้อ
เมียตายผัวตาย
อยู่ใจกระเบื้อเบิด
เมื่อเฮ็ดก็กินตายเนี่ย
อืม
เบื่อก็เศร้ากินเนาะ
อืม
เออมันเบื่อนะมันบ่อยากมันจัง
เออ
อืมกลับไปเกิด
มันจังตายอะ
เมียตายออกเข้าเนี่ยเมียตายผัวสาหัสบอกคือว่าจังซี่ล่ะ
มันปีนี้บ่
มันเป็นคือเห็ดขี้ข่วยนี่ล่ะเออ
อืมอ้าวเขาว่าอยู่ภูพานมีคอยมีคอยได้เฮ็ดกันเฮ็ดลังเฮ็ดละงากไปมีคอยได้คอยก็ไปหาเบิ่งไม่ไม่คอยเห็น
เฮ้ยเอ้ยมาแปลกเขาก็บ่กินเนาะเขาก็กินแต่เห็ดอันนั้นเคยกิน
อืม
วิวัฒนาการใหม่ อันนี้คือธุรกิจเป็น
นอนเจาะอยู่
มีอยู่เป็นจะเบื่อเห็ดแล้ว
อืมเรากินไปทั่วทีป
อืมเห็ดอยู่ตออยู่หยังเห็ดเลือดเห็ดหยังแล้วมา
แต่ว่าเราก็สิบ่เบื่อเพราะว่าเราว่าถ้านอนกินได้เราก็กินได้เราว่าจั่งซี้เดะ
เออ กับเราเอาเขาจ้ำซะก่อนนะ
นอน นอนแฮ่งบ่มีกระดูกเลาก็บ่มีแข้ว
เออ
แจ้งว่าเห็นยายตำมาโท
อืม
อยากกินตำบักถั่วปลอดสารพิษ
อืม
เอาจริง ๆ นะ ถั่วที่เขาขายในตลาดน่ะ เยอะมากเลยนะ
เบิดเท่านี้
อืม
บางที่ฉีดฉีดยาเนี่ยมือเนี่ยมือแรกเนี่ยมือเสาเก็บขาย
พัน เอาไปแล้วมันเลยได้กิน
เอาละ
จงมันอยู่
อืมอืมอืมไปแล้วจอย
วันนี้กินข้าวอิ่มแล้วจะไม่ขายตะกร้าแล้ววันนี้หรือจะไปไหน
ขายให้คนก็ได้
ไปนอนไปเอาเนาะค่ะ
ไม่ให้ยังกินละอืดท้อง
เอาเยอะ
บ่เยอะ
เอาเยอะ
กินแล้วอืดท้องกระเพาะขึ้น
เอากินน้อย
เอากินหน่อยๆอยู่นี่ก็มีตรงนอ
ๆอืมอืมอันนี้ก็ได้ยินเสียงสลาดก็ไปแล้ว
อืม
อะไรก็ได้ขอแค่ได้ญาติกัน
เอาแต่แม่พับช่องพับถุงมันก็ยังเอากันมา
ก็มีหลายครูนะพันยาเหรียญตะข้างนะ
ครับอืมกินข้าว กับแกงเห็ดละโงก ที่ส่องช้านี่เพราะกินข้าวหิว
แต่มันเบิด
อย่ามันเบิด ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหน้าต่ายกกอกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้
ส่วนซื้อกระตาให้ยายในเด้อ
นานบ๊ายบายน่าคนมากว่างนี่ล่ะ